สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับเก่งพรพ่อโสธรนะครับ เราก็มา เมาท์มอยพระเครื่องกัน เช่นเคยนะครับเนาะ ก็ ผ่านช่วงช่วงเทศกาลสงกรานต์กันมาแล้วนะครับก็เพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็อาจจะกลับมา รอทำงานเริ่มงาน กันในวันพรุ่งนี้นะครับวันแรกนะครับสำหรับการหยุดยาวนะครับ ก็สำหรับผมก็ไม่ได้ไปไหนละครับเนาะทำงานปิดงบ อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ แต่พอดีก็เนาะ <laughs> ก็กิน เย็นๆนะครับแล้วก็ มีแฮงมีอะไรบ้างนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้ก็ เข้าสู่โหมดเต็มตัวทำงานแล้วนะครับ ก็มานะครับ มาเมามามาเมาส์มอยพระเครื่องกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ เป็นนะครับ ก็เป็นพระ นางพญานะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าพระ พิมพ์นี้เล่นหาเป็นรุ่นอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับแล้วก็นะครับ น่าใช้ยังไงนะครับเนาะพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับเป็นพระนะครับ พระนางพญานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้านะครับนะปีหนึ่งห้านะครับ ก็คือเพื่อนๆพี่ๆหลายท่าน ที่เล่นพระนะครับเนาะก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าพระรูปหล่อนะครับเนื้อโลหะปีหนึ่งห้านะครับ ราคานะครับนิยมเป็นแสนแล้วนะครับเนาะเป็นแสนแล้วพระรุ่นนี้ครับพระพระนางพญาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งห้านี่นะครับ เป็นพระปีเดียวกันนะครับเนาะปีเดียวกัน พิธีเดียวกัน แล้วก็พุทธคุณก็ไม่ต่างกันนะครับ เสกเหมือนกันนะครับแต่แต่ครับ ราคาต่าง ราคาต่างกันลิบเลยครับเนาะต่างกันลิบเลย นะครับ ก็คือปีหนึ่งห้านิยมเป็นแสนแล้วนะครับนะ ก็ ก่อนที่เราจะมา ส่องกันนะครับก็เอาประวัตินะครับ ประวัติการสร้างสักความแบบความน่าสนใจของรุ่นนี้นะครับที่ว่าทำไมถึง พระเนื้อโลหะที่นิยมราคาเป็นแสนแล้วนะครับ ก็คือนะครับการจัดสร้างนะครับพระหลวงพ่อเงินในครั้งนั้นนะครับปีหนึ่งห้านะครับถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักนะครับในเมืองไทยนะครับที่ต้องจารึกนะครับไว้ในความทรงจำจนทุกวันนี้นะครับ ทั้งนี้เพราะ ทั้งนี้เพราะการจัดสร้างพระเงินพระหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปีหนึ่งห้านั้นนะครับมีจุดเด่นนะครับดีอยู่หลายประการนะครับอาทินะครับ เจตนาการสร้างดีนะครับเนาะเนื้อหามวลสารดีรูปแบบสวยงามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพิธีดีพิธีการดีถูกต้องนะครับตามตำรับ โบราณทุกอย่างนะครับจนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้านโดยทั่วไปนะครับผม ก็คือขั้นตอนการจัดสร้างนะครับพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีสองห้าหนึ่งห้านะครับมีความยุ่งยากพอสมควรนะครับโดยมีถึงสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับ ชนวนโลหะนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับคือแผ่นทองเหลืองและแผ่นทองแดงที่พระคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศนะครับในยุคนั้นนะครับผมหนึ่งห้านะครับ ได้รวมพลังอธิษฐานจิตลงจานอักขระนะครับเลขยันต์ต่างๆและปลุกเสกมาจากวัดของท่านนะครับเป็นอย่างดีนะครับ มาก่อนนำมามอบให้คณะกรรมการผู้จัดสร้างนะครับหลังจากนั้นได้นำมาหล่อหลวมเป็นแผ่นโลหะ ก่อน นำมาเข้าพิธีนะครับในครั้งที่สองนะครับ แล้วก็อันดับที่สองนะครับสถานที่ประกอบพิธีปลุกเสกมีความศักดิ์สิทธิ์และการปลุกเสกก็สุดยอดเข้มขลังนะครับ โดยครั้งแรกเป็นการปลุกเสกแผ่นโลหะนะครับลงอักขระ ซึ่งได้จากการหลอมแล้วนะครับ ที่ที่เป็นแผ่นมานะครับหลอมแล้วนะครับ จากขั้นตอนขั้นที่หนึ่งนะครับโดยมีพระเกจิคณาจารย์นะครับเจ็ดสิบสี่รูปนะครับจากทั่วประเทศนะครับโดยทำพิธีที่วัดสุทัศน์นะครับและได้มอบแผ่นโลหะเหล่านั้นให้โรงงานนะครับนำไปจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลพระหลวงพ่อเงินทั้งหมดนะครับ ก็คือเสกชนวนนะครับเสกชนวนมวลสารก่อนนะครับแล้วก็สามครับพิธีปลุกเสก เมื่อโรงงานนะครับได้ทำพิธีสร้างจากที่ ชนวนเอ้ ได้ทำการสร้างพระเสร็จนะครับที่ได้ชนวนมวลสารไปนะครับ พระหลวงพ่อเงินนะครับชนิดต่างๆจากขั้นตอนที่สองได้ครบถ้วนแล้วนะครับได้จัดพิธีปลุกเสกขึ้นที่วัดสุทัศน์นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ห้านะครับธันวาคมสองห้าหนึ่งสี่นะครับโดยมีพระคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรูปนะครับ ตามตำรับวัดสุทัศน์นะครับซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และโด่งดังในการสร้างนะครับ ซึ่งตามประวัติในการสร้างพระปีหนึ่งห้านั้นหลวงพ่อเงินได้สร้างเนื้ออื่นๆนะครับนอกจากเนื้อโลหะด้วยนะครับผม ครับผม แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับ มาปลุกเสกซ้ำนะครับที่วัดหลวงพ่อเงินนะครับ เมื่อเสร็จพิธีปลุกเสกจากวัดสุทัศน์แล้วนะครับได้มีการนำพระหลวงพ่อเงินทั้งหมดกลับวัดบ้านเกิดของท่านนะครับคือวัดบางคลาน เพื่อทำพิธีปลุกเสกครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหนึ่งห้านะครับ โดยได้นิมนต์พระคณาจารย์จากทั่วประเทศรวมบริกรรมปลุกเสกตามพิธีกรรมตามแบบโบราณตลอดทั้งคืนนะครับเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงหกโมงเช้านะครับ โดยได้แบ่งพระคณาจารย์นั่งปลุกเสกเป็นชุดชุดละสิบหกรูปนะครับจำนวนหกชุดนะครับรวมเก้าสิบหกรูป โดยปลุกเสกชุดละสองชั่วโมงนะครับสลับกันไปอย่างไม่มีหยุดพัก มีทั้งนั่งปกบริกรรมคาถาสวดพระคาถา มหาทิพมนต์พระคาถา พุทธาภิเษกและพระคาถานะครับ ภานวาละเป็นต้นนะครับผม แล้วก็รุ่งเช้านะครับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด สองห้าหนึ่งห้านะครับเป็นการเฉลิมเฉลิมฉลองสมโภชนะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับผม แล้วก็คร่าวๆนะครับ รายการพระหลวงพ่อเงินที่จัดสร้างนะครับในปีหนึ่งห้านะครับผม ก็จะมีหนึ่งนะครับพระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินขนาดบูชาห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วนะครับ จำนวนพันองค์นะครับแล้วก็สองนะครับพระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินขนาดบูชาสามนิ้วนะครับพันองค์ครับ แล้วก็สามนะครับพระรูปเหมือนหลวงพ่ออมพิมพ์ลอย พระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ลอยองค์บรรจุกิ่งนะครับเนื้ออัปปะก้าจำนวน ห้าพัน องค์ครับ แล้วก็สี่พระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินพิมพ์ลอยองค์บรรจุกิ่งเนื้อทองเหลืองนะครับจำนวน ห้าพัน องค์นะครับผม จะมีแบ่งพิมพ์ทรงกันไปนะครับ แล้วก็อันดับห้านะครับเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มนะครับพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจำนวนสร้างหมื่นเหรียญนะครับแล้วก็หกเหรียญปั๊มจอบเล็กครับ หมื่นเหรียญนะครับผมแล้วก็เจ็ดนะครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อกระไหลทอง จำนวนสร้างนะครับ ห้าพัน เหรียญและกระไหลเงินอีก ห้าพัน เหรียญนะครับผม แล้วก็นะครับนี่แหละครับนอกจากนี้นะครับยังมีพระเนื้อดินพิมพ์รูปเหมือนพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์และพิมพ์นางพญานะครับ คือองค์นี้นะครับผมพิมพ์นางพญาจำนวนสร้างรวมทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับก็คือเท่าพระธรรมขันธ์นะครับโดยแบ่งให้เช่าจำนวนหนึ่งและบรรจุกุ ในองค์เจดีย์อีกจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็แหวนสำหรับผู้ชายผู้หญิงจำนวนสร้าง สองพัน วงนะครับแล้วก็เหรียญรูปไข่นะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อเปื้องนะครับ และด้านหลังเป็นรูปเหมือนสมเด็จในกรมหลวงนะครับจำนวนสร้างประมาณหมื่นเหรียญครับผมนี่ครับ ก็คือนี่นะครับประวัติคร่าวๆในพิธีการสร้าง อันเข้มขลังนะครับก็เลยทำให้ พระหลวงพ่อเงินนะครับมีประสบการณ์แล้วก็มีคน เช่าหาบูชานะครับ กัน สากลนะครับแล้วก็มีราคาที่สูงนะครับผม วันนี้ครับเนาะก็จะเป็นพระ นางพญานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับมีรูปนะครับมีรูปในหนังสงหนังสือนะครับถ้าผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับมาครับ เรามาลงกล้องกันดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ปีหนึ่งห้านะครับ ผมดูจาก เนื้อหาแล้วนะครับเนื้อหามวลสารน่าจะเป็นผงนะครับผงผสมดินนะครับ เป็นเนื้อแก่ใบลานก็มีนะครับ เนาะ เหมือนผสมผสมกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะครับเนื้อหาเอานะครับเนาะ ปีหนึ่งห้าครับเนาะ นี่ครับ ก็ จากสายตาผมนะครับก็ ดูแห้งนะครับเก่าดีแล้วก็มี การอะไรนะ เริ่มเป็นลานะครับเนาะเริ่มแบบความแห้งความเก่าของเนื้อนะครับ ผมดูก็สมอายุนะครับเนาะ ดูสมอายุปีหนึ่งห้านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่ที่รับชมและกดติดตามกันมานะครับ ก็น่าจะทราบแนวทางนะครับผมขอยกข้ามเรื่องเก๊แท้นะครับเนาะ ผมแค่อยาก จะมาแนะนำนะครับว่านะครับพิมพ์นี้เนื้อนี้นะครับเล่นเป็นอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ แล้วก็คุยประวัติเมาท์มอยกันไปตามเรื่องตามราวนะครับ ถ้าจะดูแบบอะไรให้ชัวร์ก็นะครับเนาะมีหลายช่องที่ทำนะครับ ก็มีให้เลือกเลือกดูนะครับ มือใหญ่มือเล็กมือกลางนะครับเซียนภูทรอะไรก็ มีเยอะแยะนะครับเนาะ ก็ ผมก็แค่พูดให้เข้าใจในเจตนาที่ผมทำนะครับ นะครับพิมพ์นี้เนื้อนี้นะครับเนาะเล่นเป็นอะไรนะครับนางพญานะครับเนาะ นางพญาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี สองห้าหนึ่งห้านะครับนี่ พระนะครับ ปีเดียวกันครับพิธีเสกเดียวกันนะครับแล้วก็พุทธคุณไม่ต่างกันนะครับ แต่ ราคานะครับต่างกันลิบนะครับต่างกันลิบลับเลยนะครับนี่ครับ ก็เพื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะไปเจอ ไปเจอตามนะครับบ้านผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนะเจอในบ่อนไก่อะไรก็ว่าไปนะครับ ทำไปเล่นไปบ่อนไก่นี่ของดีเยอะนะครับ ผมใหม่ก่อนผมเล่นไก่ผมเคยเอาไก่ไปแลก ไปแลกพระที่แบบอยู่ในคอ แต่ไก่ก็ต้องมีราคานะครับไก่ก็ต้องเก่งนะครับไม่ใช่เอาไก่กิโลไปแลกเขานะครับ โดนคนแก่เขาไล่กระทืบ นะครับก็ผมเอาไก่ไปแลกก็ไก่มีราคานะครับเนาะก็เริ่มมีคน ชนะสวยๆสักไฟสองไฟนะครับเนาะราคาก็เริ่มเป็นเจ็ดแปดพันเป็นหมื่นแล้วนะครับเนาะก็เลยเอาไปแลกแล้วคนเฒ่าคนแก่เขา เขาเล่นไก่เขาไม่ได้สนใจพระนะครับเนาะตอนนั้นนะครับ เขาก็จะเอาไก่นะครับเนาะก็แลก เห็นแลกกันบางทีเอาไก่แลกพระหลวงพ่อปานกันนะครับเนาะตอนนั้นแต่ไม่ได้แลกกับผมนะครับแลกกับคนอื่น นะครับ ลุงแกคนอยุธยานะครับก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพระหรอก พระก็ไม่ได้เคยห้อยไม่เห็นแกห้อยแล้วครับพอดีแกได้จากพ่อแกมา เห็นวางในหิ้งพระนะครับก็เซียนไก่คนนั้นก็คงจะรู้เรื่องพระแล้วครับ เขาเลยเอาไก่ไปแลกไปขอแลกนะครับแกก็แลกนะครับ นะครับ แต่ไก่ตัวนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเพิ่งจะไก่หนุ่ม เพิ่งจะเริ่มเตะเริ่มอะไรเริ่มคัดนะครับแต่อย่างว่านะครับน้องคน บางทีคนเขาไม่รู้นะครับก็คือไม่รู้นะครับไม่ได้มีใครโง่ฉลาดอะไรกว่าใครแล้วครับ เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ เนาะแต่ อาจจะไปถ้าไปคุยเรื่องไก่กับเขาสิเนาะเราอาจจะสู้กับเขาไม่ได้นะครับเพราะเขาก็จะไปเก่งตามตามเรื่องตามราวของเขานะครับ ตามเรื่องที่เขาชอบตามเรื่องที่เขาถนัดนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะ มามวยกันมานาน ก็ขอบขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่รับชมแล้วก็กดติดตามกันมานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม